สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแสงอรุณ ชาแนล นะคะ วันนี้ก็ ลงแนวทางรัฐบาลไทยสองตัวมาหนึ่งตัวบนเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาก็สูตรนี้ไปต่อได้นะคะ ว่าสูตรนี้ให้ศูนย์กับสองเลขที่ออกก็คือ แป๊บนึง เลขที่ออกก็คือ ห้า ศูนย์ สามเข้าตรงนี้นะทุกคน เข้าศูนย์ งวดนี้ไปต่อเนาะ บ่น่าเชื่อเนาะว่าเลข ห้านี่มาหลักร้อยสามงวดแล้วพี่น้องศูนย์นี่ก็ยังมาอีก เปลี่ยนแค่เลขสามตัวเดียวโอ้ยแสงอรุณให้สองศูนย์ไปออกสามศูนย์พี่น้อง ล่างออกอะไรแปด เก้าล่าง สูตรนี้เข้าเด้อค่ะสูตรนี้ตามต่อนะคะสูตรนี้ ให้ศูนย์กับสองก็มาศูนย์สามบน สูตรนี้ไปต่อจ้า แล้วก็มีอีกสูตร มีสูตรไหนบ้างที่เข้า นี่สูตรนี้ สูตรนี้ก็ เข้า ศูนย์ เนาะ สิบหน่วยบนสี่ตัวเดินดีก็เดินจริงๆนะเนี่ย ห้าศูนย์ห้าแปดเจ็ด มาศูนย์ สูตรนี้ก็มา แต่ถ้าจับซนกันก็จะซนศูนย์เนาะ ถ้าจับซนกันก็จะซนศูนย์นะเนี่ย สูตรนี้ก็ได้ศูนย์ห้าแปดเจ็ด สูตรนี้ก็ได้ศูนย์สอง ซนที่ศูนย์นี่สองสูตรนี้ถ้าเราจับซนกันเนาะ เดี๋ยวงวดนี้เอาใหม่นะทุกคนงวดนี้เดี๋ยวจะมาจับซนกันดูเนาะ ว่าจะได้ตัวไหน แต่คลิปนี้เอาสูตรนี้ไปก่อนเนาะ สูตรนี้ไปต่อนะคะไปต่อจ้ามาดูวิธีทำสูตรกันเลยจ้าทุกคน สูตรก็ใช้รางวัล เลขท้าย ไม่ไม่ใช่เลขล่าง สายสองตัวล่างหลักสิบบวกเจ็ดบวกสองคงที่เนาะ ใช้สองตัวล่างก็คือหลักสิบก็คือเก้า ก็เอาเก้า บวก เจ็ด เก้าบวกเจ็ดเท่ากับ เก้าบวกเจ็ดเท่ากับหก ตัวแรกก็คือหกนะตัวแรก หกบวกสอง หกบวกสองคงที่ ตัวที่สองก็คือแปด เลขที่ออกก็คือสี่แปดหนึ่ง สี่แปดหนึ่ง ต่อมาก็เจ็ด บวกเจ็ด สองเจ็ดสิบสี่ตัวแรกก็คือสี่บวกด้วยสองคงที่ สี่บวกสองเท่ากับหกตัวที่สองก็คือหก เลขที่ออกก็คือหนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหนึ่ง หก ต่อมาก็คือหนึ่งหลักสิบล่าง หนึ่ง บวก เจ็ดคงที่ หนึ่งบวกเจ็ดเท่ากับแปดตัวแรกก็ได้แปด แปดบวกสองคงที่ เท่ากับสิบก็เอาเฉพาะเลขท้ายก็คือศูนย์ เลขที่ออกก็คือหก เก้าศูนย์ ต่อมาก็หกหลักสิบหกหลักสิบบวก ไม่ใช่ หกบวกเจ็ดคงที่ เท่ากับสาม ตัวแรกก็ได้สามแล้วนะสามบวกสองคงที่เท่ากับห้า เลขที่ออกก็คือห้าเก้าสาม ห้าเก้าสาม นี่นะทุกคน ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ก็คือแปดเข้าแปด นี่ผ่าน อันนี้หกเข้าหก ผ่าน ตัวนี้ แปดกับศูนย์เข้าศูนย์ ผ่าน ห้าเก้าสาม ได้สามกับห้ามาทั้งหลักร้อยงวดนี้มาทั้งหลักร้อยหลักหน่วย นี่นะ ต่อมาก็ทำเหมือนเดิม สี่หลักสิบ บวกด้วยเจ็ดคงที่ เท่ากับหนึ่ง สี่บวกเจ็ดก็ได้สิบเอ็ดก็เอาเฉพาะเลขท้ายเนาะ คือหนึ่ง บวกด้วยสองคงที่หนึ่งบวกสองเท่ากับสาม เลขที่ออกก็คือ ห้าศูนย์สี่ ห้าศูนย์สี่งวดนี้ไม่เข้านะทุกคนห้าศูนย์สี่ ห้าศูนย์สี่แต่ไปออกล่างสามหนึ่งงวดนี้มาล่างนะงวดนี้ ออกล่างสามหนึ่งเลยเนี่ยออกล่างสามหนึ่ง งวดนี้หลุดงวดนี้หลุด ว่างวดต่อมางวดที่ผ่านมานี่เนาะ งวดที่ผ่านมานี่ก็เอาสาม หลักสิบ สามหลักสิบบวกเจ็ดคงที่ สามบวกเจ็ดเท่ากับสิบก็เอาเฉพาะเลขท้ายคือศูนย์ บวกสอง เท่ากับสอง เลขที่ออกก็คือห้า ศูนย์สามงวดนี้เข้านะงวดที่ผ่านมานี่เข้าเนาะ เข้าศูนย์เดินต่อ เข้าศูนย์หลักสิบ ต่องวดนี้ผิดผิดหนึ่งงวดแล้วมาเดินต่องวดที่ผ่านมานี่เดินต่อ อ่างวดนี้มาดูกันงวดนี้ งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล่างออกแปดเก้าเนาะเลขล่างเนาะเลขล่างออกแปดเก้าก็เอาแปด บวกด้วยเจ็ดคงที่ว่าจะไปต่อไหม โอ้ยน้องรถเสียงรถพี่น้องเอ้ยกลางค่ำกลางคืนกันยังมารับบ่นอนกันอยู่ แปดบวกเจ็ดคงที่ สองเจ็ดสิบสี่สิบห้าได้สิบห้าก็เอาเฉพาะเลขท้ายนะ ก็คือห้า ตัวเลขของเราได้ห้าแล้วนะห้าจะมาอีกไหมทุกคนสามงวดแล้วนะหลักร้อยห้าเนี่ย ห้าหลักร้อยนี่สามงวดแล้วนะคะ พิจารณาด้วยนะคะ อ่า บวกสองคงที่ ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดอ้าวเจ็ดมาแล้วงวดนี้ รอลุ้นกันเจ็ดนี่จะมา จะเป็นเจ็ดหรือว่าจะเป็นห้า นี่นะสองตัวนี้นะ จะเป็นห้าหรือว่าจะเป็นเจ็ดงวดนี้อ่ะนะมาลุ้นกันห้านี่มาสามงวดแล้วนะหลักร้อยเนี่ยไม่คิดไม่ฝันว่าห้าจะมาหลักร้อย เลข วิ่งเลขรูดแสงอรุณก็เข้าแต่เลขวิ่งเด้อค่ะพี่น้อง รูดนะไม่เข้าเพราะว่ารูดก็ได้แค่ห้าศูนย์เนาะเพราะว่ามันมาห้า ศูนย์สาม รูดนี่บ่เข้าเด้อค่ะ อ่าห้า ห้าแล้วก็ อันนี้นะคะกับเจ็ด มาลุ้นกันห้ากับเจ็ด จะไปต่อไหมหรือว่าจะพอแค่นี้ ห้าเจ็ด จะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้ก็มารอลุ้นกันวันที่สิบหก วันที่สิบหก กรกฎาเนาะ เดือนเจ็ด หกเจ็ด สูตรนี้ยังจะเดินต่อไหม งวดนี้ผ่านงวด งวดที่ออกห้าศูนย์สี่นี่ไปออกข้างล่างสามหนึ่งมาทั้งสองตัวเลยเนี่ย เนี่ย นั้นมาออกล่างไม่มาบน แต่งวดนี้ผ่านเข้ามาเดินต่อ มาหลักสิบ งวดนี้ห้ากับเจ็ดมีห้าอีกแล้วงวดนี้ ห้าจะมาอีกไหม ก็มารอลุ้นกันเนาะค่ะเนาะแสงอรุณกับบรู้กับเอ็ดให้ตามสูตรเด้อค่ะ สูตรมีแบบนี้สูตรมาแบบนี้แสงอรุณก็เฮ็ดให้เบิ่งแบบนี้เนาะค่ะเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะเพราะว่าเป็นเพียงแค่แนวทางค่ะตัวเลขทุกตัวแสงอรุณ ลงให้เบิ่งเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะ ผิดถึกก็อย่าว่ากันเด้อค่ะพี่น้องมีเลขดีเลขเด่นก็มาจับใส่ลงเบิ่งเนาะเพื่อมันเข้าต่อเนาะค่ะเนาะ สูตรที่ผ่านมาก็เข้าแต่ว่า งวดนี้ห้ากับเจ็ดนี้จะไปต่อไหม จะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้ก็ พิจารณานะคะเพื่อนๆเอาไปพิจารณานะคะระหว่างห้ากับเจ็ด คลิปนี้ก็ ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ